คาถาคนนิยมเมื่อตรวจคาถาคนนิยมเพื่อต้องการติดต่อพูดคุยเจรจาในเรื่องสำคัญธุรกิจการค้าขายเพื่อให้คู่ค้าหรือเพื่อนร่วมงานนิยมชมชอบตั้งละโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอหิสาริกายัมยัมพุทธังอคัิฉาหิสาริกาทิงกะระนังตาวังคาวาเอหิมะมะ สุวะโตตะโกอยังราชาสุวรรณวันนาสาวิกานังมกุศลโตปิยังมะมะเอหิสาวิกายังยังพุทธังอาคัจฉาหิสาวิกาทิงคารนังตาวังคาวาเอหิมะมะสุวะโตตะโกอายังราชาสุวรรณวันนาสาวิกานัง มักโมสตปิยัมามะมะเอหิสาลิกายังยังพุทธังอาคัจฉาหิสาลิกาทิงการนังตาวังคาวาเอหิามะมะสุวะโตตะโกอะยังราชาสุวรรณวันาวนาสาลิกานังมักโมสตปิยัมามะมะ